คุณผู้ชมครับทีมข่าวจะลองพรางตัวดูนะครับว่าสมมุติถ้าเกิดว่าเสี่ยแป้งพรางตัวแบบนี้นะฮะแล้วเข้าไปหลบอยู่ภายในป่านะฮะสมมุติถ้าเกิดมีเจ้าหน้าที่ผ่านจะมองเห็นไหมนะครับหนึ่งสองสาม นี่นะครับตอนนี้ผมพรางตัวอยู่ในพุ่มไม้นะครับแล้วก็ข้างหลังผมเนี่ยผมจะติดพวกต้นไม้ใบไม้ไว้นะครับ แล้วก็เข้าไปอยู่ในพุ่มไม้ลักษณะแบบนี้นะ จะดูนะครับว่ามันเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ยฮะแล้วก็อยู่นิ่งๆเลยไม่ไปไหน อย่างนี้นะครับ ผมลองนอนดู นี่นะครับตอนนี้ผมกำลังพรางตัวอยู่ในต้นไม้นะครับแล้วก็ข้างหลังผมเนี่ยผมจะเตรียมอ่าพวก ใบไม้กิ่งไม้ไว้นะครับในการพรางตัว สมมุติถ้าในสถานการณ์ฉุกเฉินเงี้ย เสี่ยแป้งต้องพรางตัวเนี่ยมันจะมองเห็น หลบสายตาเจ้าหน้าที่ได้ไหมนะครับ ตอนนี้ผมเลือกพุ่มไม้ที่มันค่อนข้างที่จะทึบพอสมควรหน่อยๆนะครับแล้วก็วิ่งเข้าไป หันหลัง นอนอยู่บริเวณตรงนี้นะครับ